โอ้โหแม่ปลากลัว100ด่านทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ยดึงดึงดึง โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยแสบท้องจังเลยหิวข้าวอ่ะโอ้ยจะกินอะไรดีเนี่ยน้องโดนัทก็ไม่อยู่ด้วย ผมขอนำเสนอร้านพิซซ่าเปิดใหม่ที่เยาวราชโอ้ย นี่โฆษณานี่แป้งหนานุ่มหอมชีสนุ่มชุ่มลิ้นรสชาติกลมกล่อมทานได้ไม่มีเบื่อชิ้นเดียวก็ไม่พอจริงๆ โอ้ยอยากกินพิซซ่าแล้วจะรออะไรล่ะไปกินพิซซ่าที่เยาวราชดีกว่า เนี่ย อยากกินพิซซ่าไหมจ๊ะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ขอสั่งพิซซ่าหน้าปลาร้าถาดหนึ่งครับโอ้โหเฮ้ยร้านเปิดใหม่ทำไมมีคนเยอะขนาดนี้เนี่ยเงียบยิ่งกว่าป่าช้าซะอีกเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมร้านสกปรกมากจัง ทำซอสมะเขือเทศเลอะเทอะเปื้อนเต็มร้านไปหมดเลยโอเคเราเข้าไปดูหน่อยดีกว่าฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับเฮ้ยทุกคนนั่นมันหัวใช่ปะแล้วหัวใครอะโอ้ my god เราอยู่ไม่ได้แล้วค่ะออกไปจากที่นี่ดีกว่าอ้าวเฮ้ยประตูล็อกฮัลโหล help me please help me เอาละค่ะทุกคนตอนนี้จุนแย่แล้วจุนมาเจอศพหัวคนตายในร้านพิซซ่าค่ะแล้วมาเป็นกำลังใจให้จุนออกไปจากที่นี่กันเนี่ย คิดว่าจะออกไปได้เหรอแกจะเป็นเหยื่อรายต่อไปที่ฉันจะทำพิซซ่าสูตรพิเศษพิซซ่าหน้าเฮ เนี่ย โอ้ my god นั่นมันเจ้าของร้านพิซซ่าแน่ เอาไงดีล่ะทุกคนจะเอาไงได้ล่ะหาทางออกหนีไปจากที่นี่สิแล้วจะหาทางออกไปจากที่นี่ได้ยังไงกันล่ะเจ้าของร้านพิซซ่าดักอยู่ที่หน้าทางออกอะโอ้โหดูดิเจ้าของร้านเอาพนักงานพิซซ่าจัดทำพิซซ่าสยองมากๆเลยเหลือแต่หัวเลยอะครับทุกคนโอเคงั้นเราหาทางออกจากหลังร้านกันดีกว่าน่าจะทางนี้นะเอาล่ะ ฟึบโอ้โห แล้วโผล่มาที่ไหนกันล่ะเนี่ยอุ้ยดูดิ อย่าบอกนะให้เรากระโดดตากลัว ให้ไปตรงก้นนะแล้วจุดมีทางเลือกเหรอไม่มีดิเอาล่ะกระโดด นั่นชวดแน่ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฟึบใกล้ถึงแล้วครับทุกคนโชคแน่ ก็ถือว่าไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับฟึบ โชคเสร็จทันที เป็นไงถึงขาจะเตี้ยสั้นแต่กระโดดไกลนะครับและนี่อะไรอ่ะโอ้พระเจ้าจอร์จคือกระโดดผิดตูดแหกแน่ ย อันนี้ก็ให้เรานะคะ หลบนะคะ เจ้าแท่งแหลมๆนี่นะคะ อย่าโดนเด็ดขาดไม่งั้นตายคาที่ค่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะนั่นมันเจ้าของร้านนี่ โอ้ my god มาให้ฉันสับหัวเหลือแต่หัวมาทำหน้าพิซซ่าเท่ซะดีๆเรื่องอะไรล่ะ โอ้ my โอ้โอ้ยโอ้ยตกมาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย โอ้โห ทุกคนดูสิ ข้างล่างมีแต่ลาวาเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ให้เรากระโดดข้ามไปตรงนู้นนะคะ โอเค เตรียมตัวจับจังหวะกระโดดฟึบอันนี้ไม่ใช่ save ด้วยครับทุกคน เอาล่ะกระโดดแล้วก็ save ไปด้วยเพื่อความผิดพลาดฟึบเรียบร้อยแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ โอ้ my god ให้จุนข้ามเหล็กแหลมๆเนี่ยนะ ตูดบานมาดีโอเค เป็นไงเป็นกันเดินโอ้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 ไป พลาดซะแล้ว โอเค เรามาเริ่มใหม่กันดีกว่า ค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะคะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยตกลงไป เราก็จะตายคาที่ทันทีเลย save แล้วนี่อะไรอ่ะ ให้เราปีนขึ้นไปเหรอ น่าจะใช่นะจุน โอเค งั้นเราก็ปีนขึ้นไปเลยครับทุกคนไต่กระดึบกระดึบกระดึบเหมือนสไปเดอร์แมนฟึบขึ้นมาแล้ว เฮ้ย แล้วโผล่มาที่ไหนกันล่ะเนี่ย จริงด้วย น่าจะเป็นห้องน้ำหรือเปล่า โอ้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นห้องน้ำหรือเปล่า ประตูนี่คือทางออกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ โอ้ อะไรเนี่ย อันนี้มันมีสายไฟอ่ะ ให้เรากระโดดข้ามไปเหรอ โอเคชวับแน่ ข้ามสายไฟไปเลย โอ้เป็นไงจนกระโดดเก่งไหมครับทุกคนอุ้ยแล้วนี่รูอะไรให้เรากระโดดลงไปเหรอ โอเค ฟึบเฮ้ยโผล่มาที่ไหนเนี่ย โอ้โห ทุกคนไม่คิดเลยว่าร้านพิซซ่าจะมี adventure หาทางออกได้เยอะขนาดนี้นะคะ และเมย์ลืมบอกไปค่ะว่าเรานี่ก็มาอยู่ใน map ไขปริศนา PapaPizza map นี้ก็ทำมาเหมือนกับใน map Roblox เลยนะคะ เอาละถึงจุด save แล้ว แล้วก็วิ่งไปต่อเลยแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ โอ้โห ให้เราปีนขึ้นไปข้างบนจุดสุดยอดนั้นเหรอ โอ้โหมันเสียงมากๆเลยนะเนี่ย โอเคทุกคนเตรียมตัวกระโดดฟึบนี่ เอาละกระโดดต่อไปเลยอุ้ยค่อยๆกระโดดนะครับทุกคน รู้สึกว่าข้างล่างเนี่ย ถ้าตกลงไปเนี่ย ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยนะครับ โอ้ยอึสนี่โอ้ยแล้วทำไมบันไดจะต้องเล็กอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ยคนสร้างแบบทำบันไดให้ใหญ่ๆกว่านี้หน่อยได้ป่ะ จะได้กระโดดขึ้นไปง่ายๆอะครับ ยิ่งมองข้างล่างก็ยิ่งเสียวโอ้ยจุดกลัวความสูงเลยเนี่ย เอาละเตรียมตัวเฮ้ยกระโดดโอ้ยเสียวเฟยเสียวเฟย เอาละ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วฟึบโอ้ยถึงแล้วครับทุกคน รู้สึกว่าสะพานจะให้เราไปทางนี้นะ เอาล่ะ เดินไปเลย ค่อยๆเดินด้วยนะสะพานมันเล็กมากๆเลยครับทุกคน ถึงแล้ว แล้วนี่อะไรอ่ะทำไมมันมีควันนะเรามาอยู่ที่เตาเผาพิซซ่านะ ต้องกระโดดใช่ ป่ะ อืดนี่นะกระโดดไป อุ้ยถ้าตกลงไปเรากลายเป็นพิซซ่าทันทีเลยนะเนี่ย นั่นใกล้ถึงแล้ว save ทันทีและนี่บันไดเราปีนขึ้นไปใช่ป่ะเราก็ไต่เลยครับรู้สึกว่าจะไต่ขึ้นไปออกจากเตาเผาพิซซ่าใช่ป่ะอืดฟึบ save เว้ยเราออกมาได้แล้วครับทุกคนแล้วเราก็โผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้เปิดก่อนตาเออ้า โอ้ยเจ้าของพิซซ่าอยู่ตรงนี้ครับทุกคนวิ่งฝ่าไปเลยว่ะ <laughs> แกจะหนีไปไหนโอ้ยดูหน้าดิวิ่งฝ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห เกือบไปแล้วเนี่ยพลาดนิดเดียวตกลงลาวาเลยโอเคกระโดดต่อเลยครับฟึบนี่เป็นไง อึด save แล้วนี่อะไรโอ้โห มีแสงเลเซอร์ตรงนี้เฮ้ยถ้าเกิดเรากระโดดผิดพลาดปุ๊บนะขาดสองท่อนทันทีเลยแล้วโผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้ save ก่อนเลยเฮ้ยจะมีเจ้าของร้านโผล่มาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยให้เรากระโดดขึ้นไปเหรอโอเคเอาละค่ะตอนนี้นะคะจูนก็พยายามกระโดด ไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อที่จะออกจากร้านนี้นะคะหนทางอีกยาวไกลค่ะใช่แล้วโอ้ยทำสั้นๆหน่อยก็ได้โอ้ยจูนกลัวมากเลยครับเอาล่ะกระโดดฟึบนี่อะไรเอียเนี่ยโอ้โหลาวาอีกแล้วให้เรากระโดดปากั้วขึ้นไปข้างบนโอ้ยแล้วจะให้เราลงมาข้างล่างทำไมเนี่ยเอาละนะ กระโดดฟึบ อึด อึดนั่นไงบันไดบันไดเฮ้ยชวบ ไปเลยกระดึบกระดึบกระดึบ ว้าวถึงแล้วอะไรอะให้เรากระโดดอีกเหรอเฮ้ยชวบนี่ ขึ้นเลย save ทันเชนะคะนี่อะไรอะโอ้ยยังไม่ถึงอีกเหรอนั่นเฮ้ยตรงนั้นมีประตู เอาล่ะกระโดดเลยครับทุกคนอึสนี่เป็นไง กระโดดแบบรวดเร็วโอ้เหมือนเราจะออกมาข้างนอกแล้วครับใช่ป่ะใช่ป่ะใกล้สุดทางแล้ว นี่ไงประตูทางออกเปิดชวับโอ้โหในที่สุดจูนก็ออกมาจากที่นี่สำเร็จเรียบร้อยแล้วเย้เย้ ออกมาจากร้านได้สำเร็จแล้วตาเอ๋ว้ายขอเชือดหน่อยเรื่องอะไรจะให้เชือดล่ะเร็วเข้าจุนนั่นไงดาวดาวชัยชนะโอ้โหโอ้ยอย่าเข้ามานะไฟ โอ้ยไม่ได้แอบฉันหรอกไหนที่สุดจุนก็ออกจากที่นี่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ